เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะฮะMaraPukBungนะเรานี้เราอยู่กันในเกม Ark Pokemon Part 2นะฮะที่ผมมาเกิดอะไรๆตรงนี้เนี่ยคือล่าสุดนะฮะผมโดนจระเข้กัดตายนะครับแค่นั้นเลยท่านผู้ชมครับตอนนี้มันมี raptor ที่บ้าคลั่งไล่ตามผมอยู่นะแต่ว่ามันกัดผมไม่โดนดูมันดิ เหมือนโดโด้กูเลยวิ่งก่อนครับถ้าผมวิ่งนี่ก็ถือว่าวิ่งเร็วนะผมรู้แล้วว่าผมจะสร้างบ้านตรงไหน ผมจะสร้างบ้านแถวๆป่าเรดวูดนะอุ้ยไอ้เชี่ยโอ้โหตกนิดเดียวเกือบตายเลยเหรอ เฮ้ยอย่าออกกูตายโอ้ยแม่ง ดูเหมือนว่าผมจะเลิกเกิดที่เดิมนะฮะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ผมว่าผมหาจับไดโนเสาร์สักตัวดีกว่านะ ไอ้โดโดน้อยร่วงไป แต่ตัวนี้เราตั้งชื่อด้วยนะ โอเคตอนนี้เราทิ้งของก่อนทิ้งของพวกนี้นะ เอากูทิ้งผิดอันไปทิ้งเบอร์รี่เฉยเลยเอาโอเคเราได้โดโดละเดี๋ยวตัวนี้ผมจะตั้งชื่อว่าอะไรดี อดโอนหรืออดออนไม่รู้นะแต่ว่าตั้งงี้แล้วกันเองจะต้องเป็นไก่ที่แข็งแกร่งที่สุดเหมือนเดิม หนวดกับผมก็ขึ้นแล้วนะผมให้โล้นแล้วนะ เรียกโล้นไม่ได้นะเรียกโล้นมีเครื่องนะครับผมได้เวลาที่เราจะโชว์แล้วไปเลยออดออด เอ้าไปเลยออดออด เองจะต้องจิกมันให้ตายคาที่นะใช่ป่ะไปเลย เดี๋ยวมึงเจอไก่จิกเตา นี่ไง58 58อุ้ย58ต่อ14โอ้ยเลือดเยอะเลือดเยอะเลือดผมเยอะกัดมันกัดมันต้องเป็นอย่างนี้ดิ เดี๋ยวผมช่วยนะ กูช่วยเองกูช่วยเองลูก เองต้องล่วงเองต้องล่วงไอ้เต่า จะต้องมีกันสักหน่อยแหละ ดิวะไม่เจ็บมากนะไม่เจ็บมากนะเรียบร้อยครับเรียบร้อยอุ้ยเลือดอาบตัวเลยเรียบร้อยเราชนะนะโอเคตอนนี้ผมว่าผมหาสัตว์ขี่สักตัวก็คือไอ้ตัวนั้นนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยของเรายังไม่พร้อมผมจะจับสักตัวนะ ตัวนี้อะไรอ่ะ เพศเมียเวล4ครับ ส่วนตัวนี้ เวล36จับไปครับตัวนี้ไม่ passive ก่อน passive ก่อนโอเคเอาไม่ใช่ช่องนี้สิ อันนี้ เฮ้ยผมว่าผมจับใส่โปเกมอนได้ไหมอ่ะผมอยากลองจับใส่โปเกมอนน่ะตัวนี้จะเป็นโปเกมอนตัวแรกของผมเลยนะครับนะเองต้องล่วงแล้วไอ้หนูล่วงเถอะโอ้โห ล่วงแล้วท่านผู้ชมนี่เลย จับแม่งเลยแม่งต้องมาอยู่ในโปเกมอนผม คือผมว่ามันเลื้อนเกินไปอ่ะตัวเล็บยาวอ่ะเลื้อนเกินไปแล้วโอ้โหข้าออดออดกูไอ้เหี้ยแม่งโปเกมอนกูก็ไม่มีสักตัวเลยเนี่ยเล่นมา2 part คนอื่นจับได้ตั้งแต่ part แรกกูยังไม่ได้สักตัวเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ต้องทำไงเนี่ยตอนนี้ต้องทำไงแม่งอยู่หน้าบ้านกูเลยโอ้แต่แม่งเลยมันฆ่าออดออดผมตายไปแล้วอ่ะมึงฆ่าออดออดกูได้ไงอ่ะโอ้โห
5 minutes later.
ผมทำไงอ่ะไอ้นั่นก็โปเกมอนนั่นน่ะเดี๋ยวเราเตะนี่ก่อนท่านผู้ชมไอ้นกบิน นี่ไงนกบินฟาดโดนกูฟาดเรียบร้อยนะท่านผู้ชม โดนกูฟาดสะล่วงสะล่วงอะไรสลบไป ไอ้นี่มาอีกหลามันเลือนอีกหลามันเลือนใส่กูอีกแล้วมาผมรู้แล้วว่าผมจะทำอะไรดีได้แล้วได้พาราซอละเดี๋ยวผมเรียนที่ขี่มันก่อนผมว่าผมสู้มันไม่ไหวแน่ผมจะยังไม่สู้กับมัน ไอตัวเล็บยาวฝากไว้ก่อนรอให้กูมีโปเกมอนก่อน นี่ครับพาราซอ โอเค อ่ะเลือด600เมื่อกี้เลือด300นะโดนตีแป๊บเดียวตายเลยอ่ะ damage ถือว่าเยอะอยู่อ่ะ เลือด900ไปเลยเอง เจอกูเจอกูเจอกู มาเลยมา โอ้โหข้าออดออดกูเก่านะก่อนมึงไอ้สัตว์เก่าหรอเก่าหัว โอ้ยมันดีตีโดนคนด้วยนะผู้ชม เออก็มาดิมึงฆ่าไดโนเสาร์เหรอ เรียบร้อยนี่นะผลของคนที่ฆ่าไดโนเสาร์กูเขาจะนอนดิ้นงี้แหละ โอ้หน้าตามันน่าสงสารมากเลยนะครับผู้ชมแต่ผมสงสารไม่ได้นะมันฆ่า <laughs> ไอ้เหี้ยนอน ฆ่านอนโคตรทุเรศเลย
A few moments later.
ผมว่าถ้ามันแบบไม่สมดุลจริงๆเดี๋ยวผมอาจจะต้องออกไปปรับนะเพราะว่ามันไม่สนุกนะเวลาเล่นนี่วิธีใช้นะก็นี่เลยเอาของที่ใช้ค้ามันอะแล้วก็ใส่เข้าไปครับ ดูนะ นี่จาก damage 100เป็น139นะ200ละ290 300ครับท่านผู้ชม โอ้โหแม่งของหมดก่อนเฮ้ยงั้นเราก็ยิงให้สลบก่อนนะท่านผู้ชมนะ มาเดี๋ยวเรา passive ไอ้ตัวนี้ก่อน passive ก็จะทำให้มันไม่โจมตีศัตรูใดๆนะอยู่ในโหมดรักสงบ ก็มาดิวิ่งช้าด้วยโปเกมอนตัวแรกของผมจะต้องเป็นตัวนี้แหละเฮ้ยกูยิงไม่โดนเลย เฮ้ยล่วงแล้วท่านผู้ชม โปเกมอนตัวแรกของกูเอาเลยจังหวะนี้แหละ ต้องติดแล้วป่ะ เฮ้ยโอ้35% อย่าทำตัวจับยากอย่าทำตัวจับยาก เฮ้ยทำไมมันไม่ได้อะนะผู้ชม เวอร์ไปป่ะ ผมก็งงอะทำไมมันไม่ได้อะ30%เลยนะอาจจะเป็นที่โอกาสนะ จับอีกมีบอลเยอะ ต้องได้ผมต้องได้โปเกมอน เย้ได้แล้วเว้ยกูได้โปเกมอนแล้วตัวแรกของผม เฮ้ย โปเกมอนกูอยู่ไหนอ๋ออยู่ในบอลนี่นะผู้ชม ลิดวิก ไหนไหนออกมาไอ้หนู นี่นะผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย ส่งมียานโปเกมอนเลยเหรอสุดจัดขนาดลิดวิกทำไมเองไม่ตามเรามาเนี่ย ตามมาลิดวิก โอเคตอนนี้ของผมค่อนข้างเยอะแล้วนะ เฮ้ยกูจะต้องเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ที่เก่งที่สุดเหมือนเดิมครับคง คอนเซปต์นะ ได้เวลาที่เราจะหาจับโปเกมอนแล้วครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเจอโปเกมอนตัวนึงอ่ะไปไหนแล้วอ่ะโอ้มืดมากมองไม่เห็นเลยนะแต่ว่ากี้นี่ไงเจอแล้วเฮ้ย ตัวนี้ได้ไหมอ่ะจับตัวนี้ก่อนไหมเวล29นะท่านผู้ชม ไอ้นี่เวลอะไร เวล20ไปเลยโปเกมอนของฉัน สู้มัน สู้มันอุ้ยใจเย็น เราจุกเราจุกเราจุกท่านผู้ชม เราจุกนี่ไงเจอกูจุกหลบเจอกูจุกหลบไอ้เหี้ย จุกหลบจุกหลบจุกเก่งจัดท่านผู้ชม มาดิวะจุกหลบนี่ไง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 งงดีงงดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้หนูเฮ้ยเฮ้ย กลับมา มาดิวะเจอกูจุกหลบ ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง เอาหนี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 ไปไหนจะล่วงแล้วเหรอจะล่วงแล้วเหรอ ผมยิงไม่โดนเลย จนมันรีเลือดเต็มแล้วเนี่ยใครอีกโอ้โหมันวิ่งเก่งมากนะผู้ชมผมต้องยิงมันให้สลบนะ สลบสลบสลบ มาดิ เอาหนังสติ๊กไล่ยิงโปเกมอน ล่วงแล้วมาเวล20ใช่ไหมเอาแล้วนี่เป็นไรเนี่ยลุกไม่ล่วงเลยเอ้ยลุกไม่หยุดเลย เฮ้ยไม่ได้มา 3-4% นะผู้ชมเยอะอยู่ดูนะท่านผู้ชม น่าจะเก่งกว่าตัวที่ผมมีตัวนี้เคยไม่ติดหวะกูไม่รอแล้วไม่รอแล้ว กี่เปอร์เซ็นต์เอาได้เลยท่านผู้ชมนี่ไงมาแล้วเว้ย เลือกตัวอื่นได้ไหมอ่ะ โอเคออกมาแล้วโอ้ยตัวนี้ผมเอาไปลุยดีกว่าผมมันดูเจ็บมากเลยนะท่านผู้ชมนะ แล้วเราจะฟื้นฟูเลือดให้มันยังไงอ่ะให้เบอร์รี่เหรอ อ่ะกินไหมเนี่ยอ๋อต้องน่าจะต้องเอาไปใส่แบบโอเคอะไรสักอย่างนะ แล้วผมจะทำไงอ่ะผมจะเรียกมันกลับอ่ะ ผมจะเรียกมันกลับอ่ะนะอุ้ยไป ได้เวลาลุยแล้วท่านผู้ชมอุ้ยวิ่งอย่างเร็วกดตอนแรกอีกไปท่าแรก กดตัว Z มีอะไรไหม Z อ๋อ X X C R R เป็นการโยน อีกูล่วง อุ้ย ไฟแรงอะเนี่ยไฟเผาเหรอ นี่ตัวผมฟาร์มได้ด้วยท่านผู้ชมมันชื่อบาซีเคนใช่ไหมเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อก่อน ชื่ออะไรดีขึ้นด้วยตัว B เป็นบอใบไม้ บัญชาเมฆครับท่านผู้ชมเป็นน้องบัญชาเมฆของผม แล้วจะเอามันขึ้นมายังไงเนี่ยเอา เอ็งเป็นไรอ่ะเอ็งเป็นไร เอ็งเป็นไรเนี่ยเอ้ย ก็ไม่ใช่นะ แล้วมันเป็นไรไม่รู้นะผม เอาไปเลย damage เอาน้องตายได้ไงอ่ะ โปเกมอนกู อ๋อมันน่าจะอยู่ในป่านะครับท่านผู้ชม ไหนไหนใครฆ่าโปเกมอนกูเฮ้ยใครฆ่าโปเกมอนกูโอ้โหหาไม่เจอด้วยนะ เฮ้ย บัญชาเมฆ ไอ้นี่เคยฆ่าทีมจำได้อย่างดี ยิงสักทีดิสักทีไหมอ่ะอุ้ย เลือดเยอะ แล้วตีเข้าปลาตีเข้าปลาโอ้โหโปเกมอนเพียบเลยท่านผู้ชม โปเกมอนเพียบเลยมีโปเกมอนที่เราไม่เคยเห็นไหมส่วนใหญ่จะเป็นโปเกมอนที่เราเคยเห็นนะ โอ้โหแล้วนี่อะไรเนี่ยโอ้โหกระเด็นขึ้นฟ้าเลยตั้งแต่ผมเล่นมาผมยังไม่เจอเอ้ยเจอแล้วตัวใหม่ เฮ้ยนี่ไงตัวใหม่ด้วยตัวนี้ด้วย เองไปเลือนทำไมอ่ะเองไปเลือนทำไมเองไปเลือนใส่น้องทำไมอ่ะ เองไปเลือนทำไมต่อยปิวเลย เฮ้ย ไม่ใช่กูไม่ได้ตีกูไม่ได้ตีใจเย็น มีตัวดาบลอยนะแม่งตีผมเฉยเลย แต่ผมอยากรู้ว่าไอ้ พวกตัวอื่นมันหายไปไหนหมดทำไมมีแต่พวกตัวนี้เกิดอ่ะ ผมอยากจับไอ้เนี่ย ไปเจอลิงว่ะ ลิงกับอะไรซ้อนกันลิงกับลิง <laughs> ลิงกับลิงซ้อนกันไอ้เหี้ย ตรงนี้นะฮะที่จะเป็นฐานใหม่ของผม โอเคครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะ ไปแล้วครับบายโชคดีครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม